ครับ วันนี้เรามานะครับ แบบเนี่ยครับมาซื้อปืนนะครับ สั่งซื้อมาเป็นปืนรุ่นอะไรเหรอ ไม่รู้ว่าปืนอะไรแต่ว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ลองเปิดดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปเปิดก่อนนะครับ ไปหาที่เปิดก่อนนะครับแป๊บนึงครับเปิดนะครับ นะครับ นี่เป็นปืน ครับไม่รู้ปืนนะครับปืนอะไรนะครับ ดูการชักครับ นี่ครับมัน save ได้นะครับ มัน save ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิด save เนี่ยครับจะดึงไม่ออกนะครับ กดลงครับชักได้ครับ เนี่ยครับแม็กก็เป็นเหล็กนะครับ หนักพอหนักอยู่นะครับ เนี่ยครับก็พอใช้ได้นะครับ เราจะมาลองฟังเสียงกันนะครับ นี่ครับดังอยู่นะครับใช้ได้ครับ
อ่ะพูดเลย
เดี๋ยวตัดไปยิงข้างนอกกันก่อนนะครับ
อ่ะ
Action เอาแบบครบนี่ครับปืนนะครับ นี่คือตัวปืนนะครับ เดี๋ยวจะมาลองยิงกันนะครับ
ไป
ดูนะครับเดี๋ยวผมจะชักให้ดูนะครับ ดูครับ ยิงกล่องลังตรงนั้นนะครับ นี่ครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินนะครับ
นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ กดหรือติดหรือกด subscribe ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ